พี่
โดยคือสีกองกอยนะครับ
ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากต้องการใช้พื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆในการทำเกษตรกรรมหรือ
หญิงหญิงหญิงเลย
ไร่นาต่างๆเนี่ยครับซึ่งก็ มีผล ให้กับ สัตว์หรือว่านกน้ำอย่างเช่นนกกระเรียนเนี่ยครับถูกบุกรุกพื้นที่ก็มีการอพยพไปอยู่พื้นที่อื่น หรือการถูกล่าประมาณนี้ครับผม แล้วก็ หลังจากสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับก็ เมื่อปี 2535 นกกระเรียนนะครับถูก บรรจุอยู่ใน พระราชบัญญัติคุ้มครองและสัตว์ป่าสงวน 1 ใน 15 ชนิดนะครับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ปัจจุบันนะครับก็มีประกาศฉบับใหม่นะครับพรบสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง มีทั้งหมด 19 ชนิดแล้วนะครับก็โดยเพิ่ม สัตว์ทะเลนะครับอีก 4 ชนิดขึ้นมาก็วาฬโอมูระ ฉลามวาฬเต่ามะเฟืองแล้วก็วาฬบูด้าครับแต่นกกระเรียนพันธุ์ไทยก็ยังคงอยู่ในบัญชีไว้เหมือนเดิมนะฮะ ก็องค์การสวนสัตว์นะครับมีการทำศึกษาวิจัย ภายในกรงเลี้ยงที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับตั้งแต่ปี 2532 ครับ โดยการ มีต้นพันธุ์เนี่ยอยู่ประมาณสัก30 กว่าตัวครับผมก็ไม่มีตำรับตำราอะไรเลยครับใช้วิธีการลองผิดลองถูกเพราะว่าประเทศไทยไม่มีการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนกกระเรียนเลยนอกจากต่างประเทศนะครับซึ่งเขามีการทำวิจัยกันไว้ก่อนหน้าเราเยอะมาก ก็ทำวิจัยมาจนถึงปี 2500 ประมาณ 2545 ครับก็ได้ลูกนกตัวแรกภายในกรงเลี้ยงและหลังจากนั้นมาทีมสัตวแพทย์หรือทีม พันธุศาสตร์ต่างๆนะครับก็ทำการคิดค้นเทคนิคที่จะทำเพิ่มลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยในกรงเลี้ยงเนี่ยให้ได้จำนวนเยอะๆขึ้นก็โดยการผสมเทียมก็ทำให้ มีจำนวนประชากรลูกนกเนี่ยในกรงเลี้ยงเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็คือมีจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปีจนสามารถเพาะขยายพันธุ์และได้ลูกนกกระเรียนเนี่ยก็จะขึ้นลงขึ้นลงก็พูดง่ายๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เนี่ย แต่ว่าก็คือเป็นแบบเดิมซ้ำๆเดิมๆโดยที่มีการรักษาระบบนิเวศเอาไว้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำคืออะไรบ้างก็อย่างเช่นครับเป็นแหล่งที่ อนุบาล สัตว์น้ำต่างๆหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยของนกน้ำชนิดต่างๆ
ปูน้ำ
เป็นแหล่ง ดักกรองสารเคมีจากการทำเกษตรกรรมต่างๆอย่างสมมุติว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับ ที่น้ำมันไหลมาคือมันก็จะผ่านพวกนาข้าวสวนอะไรต่างๆใช่ไหมฮะลงห้วย แล้วมันก็จะลงมาในพื้นที่อ่างเก็บน้ำในพื้นที่อ่างเก็บน้ำมันเป็นพื้นที่กว้างมันก็จะมีพวกพืชน้ำต่างๆกบเอย พวกผือพวกอะไรพวกเนี้ยครับพวกเนี้ยพืชพวกเนี้ยมันจะดัก เอาพวกสารพวกโลหะหนักอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆเก็บไว้ในลำต้น มันก็ทำให้คุณภาพน้ำเลยเนี่ยฮะดีขึ้นแล้วพวกต้นกกต้นอะไรชาวบ้านก็สามารถ ซึ่งมันเป็นวัชพืชถูกไหมครับชาวบ้านก็จะตัดแล้วเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอ
យេស្របការរំដួលអ្នករានយូលឯងចង់ស្លើយស្របការរំដួលអ្នករានយូលឯងចង់ស្លើយ។